ปี้กำลังผ่อรายก๋าน ภูมิภาค สามจุดศูนย์ ช่วง The North องศาเหนือครับ
The North องศาเหนือ ปฏิบัติการสื่อสารของคนเหนือ เพื่อเชื่อมต่อกับโลกไร้พรมแดน ว่ากันว่าเมืองไหนน่าอยู่ ฮื้อผ่อตี้ผังเมืองครับ
ผังเมืองที่ดีก็คือผังเมืองที่สามารถตอบโจทย์ของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆได้ครับ
ผังเมืองรวมแม่สะเรียงคงบ่มีความหมายถ้าขาดความร่วมมือของประชาชน
ตอนนี้เรากำลังมาบินโดรนครับ
อันนี้โซนสีแดง
จวนกันบินพิสูจน์ความน่าอยู่ของเมืองกับ The North องศาเหนือวันนี้ครับ ผมชื่อโอ เป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน The North องศาเหนือครับ ผมเดินทางไปทั่วภาคเหนือ เพื่อเก็บบันทึกเรื่องราว แล้วก็บันทึกภาพในทุกรูปแบบ และที่ผมมักเป็นพิเศษก็คือ การถ่ายภาพไทยทางอากาศครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือโดรน การบินโดรนนี้ให้ผมได้สัมผัสกับความงาม ความพิเศษของทุกพื้นที่ในมุมที่ต่างกันครับ เดือนนี้ผมมาที่นี่ครับ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผมเคยได้ยินว่าเมืองนี้เป็นเมืองพิเศษ เพราะมีการจัดผังเมืองที่สอดคล้องกับชุมชน ผมตั้งใจมาที่นี่เพื่อชมความงามของเมืองครับ ที่เขาบอกว่ามาจากการจัดผังเมืองที่ดี ตามไปพอกับผมครับ แม่สะเรียงอยู่ใจกลางหุบเขา เป็นเมืองค้าขายชายแดน เพราะทำเลอยู่บ่ห่างจากประเทศพม่าครับ และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีวิถีดั้งเดิม ที่หลากหลายผสมผสานกับความเปลี่ยนแปลงที่ถูกย้ายให้จ้าลง เพราะการกำหนดกรอบการพัฒนาโดยผังเมือง เดี๋ยววันนี้จะพาไปอู้กับลุงอินทร์ครับ หรือว่าคุณอินทร์นันทสมบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันแกก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลแม่สะเรียงครับ ซึ่งลุงอินทร์เนี่ยก็เป็นคนดั้งเดิมของแม่สะเรียงครับ เราจะได้รับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ของเมืองแม่สะเรียง ก่อนที่เราจะ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับผังเมืองมากขึ้นนะครับ
เออบางทีมันไหลมาชิดเฮ้แล้วตี้มันงอกครับ ที่มันงอกเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ เนี่ยมันมาเหมือนกับน้ำปิง น้ำปิงนี่มันตายตัวตลอดนะน้ำของผังเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกับแม่สะเรียงเนี่ยนะครับเราก็ได้ช่วยกันดูแลอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของหลาย ๆ ฝ่ายนะบอกว่าฝ่ายกองช่างทางเทศบาลเฮาฝ่ายเรื่องของวัฒนธรรมเฮาเฮาจะดูกันว่าเอ๊ะตัดเข้าไปแล้วเนี่ยเมืองแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไปอย่างพ้อง บอกว่าเรื่องเสียงเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอย่างต่างๆนะครับเฮาก็บัดเดี๋ยวนี้ก็ได้วางแผนกันไว้แล้วว่าถ้ามันเกิดขึ้นในเส้นทางเนี่ยเราควรจะทำกันอย่างใดอย่างนี้นะครับ จากที่ ภาพของแผนที่ทั้งหมดเนี่ยเรามีอยู่สี่ตำบลด้วยกันนะครับโดยเริ่มจากตำบลบ้านกาดนะครับมีตำบลแม่สะเรียงนะครับซึ่งเป็นชุมชนเมืองแม่สะเรียงของเรานะครับแล้วมีตำบลแม่คงนะครับแล้วสุดท้ายจะไปสิ้นสุดที่ตำบลแม่ยวม ในในผังเมืองของแม่สะเรียงกำเดียวเดี๋ยวเราคงจะได้ไปดูกันเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังมาบินโดรนครับ บริเวณวัดจองคำมาครับ มากับลุงครับแล้วก็ทีมงาน ซึ่งเราก็จะหันภาพจริงของเมือง ของเมืองแม่สะเรียงเนาะแต่กี้เราพอกันที่
ที่แผนที่
แผนที่เป็นแผนแผนที่
ครับ
อันเดียวหลังจากนี้ก็เราก็จะบินโดรนแล้วก็เราก็จะหันภาพแต่แล้วก็ ที่ไหนที่ไหนเป็นอย่างจะได้ที่ที่เขาเขียนไว้ในผังเมืองเนาะว่ามันเป็นจะได้เขาจะได้หันภาพแต่ของมันครับ ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้เป็น เป็น เป็นกล้องทางอากาศเนาะ ใส่แบตก่อน
อันนี้จะเป็นเส้นถนนวัยศึกษาเนาะนะครับเส้นถนนวัยศึกษาอันนี้จะเป็นแหล่งพาณิชย์นะครับตรงนี้แหล่งพาณิชย์อันนี้ถนนแม่สะเรียงนะครับ
อันนี้เอาเข้าในเมืองเนาะ
อันนี้เข้าไปในเมืองแล้วนะครับเข้าไปในเมืองแล้วนะครับขึ้นไปทางทิศเหนือละจะขึ้นไปทางทิศเหนือของ ชุมชนของแม่สะเรียงนะครับ
ลำน้ำที่เฮาหันไหลผ่านเมืองแม่สะเรียงนี่ก็คือแม่น้ำยวมนะครับ เป็นเสมือนเส้นเลือดหลักของเมืองที่ทุกคนได้พึ่งพาและร่วมกันรักษา
คือในส่วนของผังรวมชุมชนแม่สะเรียงอะนะคะ ก็จะกำหนดสีออกมาชัดเจนในส่วนของสีอนุรักษ์เพื่อการอยู่อาศัยอะซึ่งจะเห็นได้ก็คือส่วนของริมแม่น้ำยวมนะคะ ในส่วนนี้จะกำหนดความสูงของอาคารไว้ที่ เจ็ด เมตร แล้วก็ระยะถอยร่นริมแม่น้ำยวม เจ็ดสิบ เมตรอะค่ะ แล้วก็พื้นที่ในการก่อสร้างนะคะ เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรสำหรับพื้นที่บริเวณริมน้ำนะคะ
นี่เป็นผังเมืองรวมชุมชนแม่สะเรียงตึงมดครับ ที่ถูกจัดวางและแบ่งโซนไว้ ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือการกำหนดพื้นที่สีแดง ที่มีแนวโน้มที่จะพัฒนาแบบเข้มข้น รวมถึงพื้นที่สีส้มที่เป็นย่านที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลางครับ
ยกอย่างคือว่าอย่างสมมติผังเมืองโซนเนี้ย ก่อนที่จะก่อสร้าง ทางทางทางผมเนี่ยเนาะ ก็จะต้องดูดูในเขตสีก่อนว่า เขาจะสร้างอาคารเนี้ย มันอยู่ในสีไหน พออยู่ในสีไหนปุ๊บถ้ากรณีสร้างได้ปุ๊บก็ต้องมาดูพรบโครงอาคารอีกทีนึงว่าให้มันล้อกันนะ ให้มันล้อกันว่า ตัวนี้ได้พรบผังเมืองก็ต้องได้ ในโซนเนี้ยสมมุติผู้ประกอบการเนี่ยที่พวกนายทุนเนี่ยถ้าเกิดเขามีที่ ที่ติดริมน้ำสองตัวเนี้ย เขาจะไปทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ไม่ได้ อย่างสมมติเขาต้องการสร้างโรงแรมที่มันหรูหราติดนำน้ำแบบบรรยากาศวิวดีเนี่ย เขาจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันโดนคุมด้วยทั้งระยะ เซตมาจากแม่น้ำห่างเท่าไหร่อะไรยังไง พื้นที่อาคารเท่าไหร่ ตัวนี้พรบตัวนี้จะคุมไม่หมดเลย
การโซนนิ่งทำให้หันชัดว่า พื้นที่ไหนแยะอะหยังได้พ้องแยะอะหยังบ่ได้ จ้วยฮื้อเมืองแม่สะเรียงมีวิถีวัฒนธรรมทั้งเก่าและก็ใหม่ เดินไปตวยกันได้ครับ เจ้น โซนนี้สีเหลืองคาดขาว ที่เป็นพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยและอนุรักษ์
การวางผังเมืองที่มีการสัญจรง่ายขึ้นนะครับ การจราจรง่ายขึ้น ผมก็ประหยัดต้นทุนในการประกอบการ ผมก็ประหยัดเวลาในการขนส่งนะครับ แล้วก็ถ้าทางอ้อมเนี่ย ณ วันนี้ ณ วันนี้เนี่ยการวางผังเมืองเกี่ยวกับการสถานประกอบการของผม ไม่อยู่ในขอบข่ายของโซนนิ่ง ผมคือชุมชนดั้งเดิม ทีนี้การวางกรอบผังเมืองขึ้นมาใหม่ ก็เท่ากับว่าป้องกันวัตถุนิยมมาบดบังวิถีชุมชนนะครับ ป้องกันผู้ประกอบการข้างนอกที่จะมาทำสิ่งปลูกสร้างบดบังวิถีชีวิตชุมชน คุกคามชุมชน
การวางผังมาถ้ามาในลักษณะที่ที่นักผังเมืองเปิ้นวางเองเนาะ ก็จะมีประโยชน์กับสองฝ่าย ฝ่ายฝ่ายผู้ประกอบการอย่างไอ้กับฝ่ายนักท่องเที่ยว ถ้าอย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเปิ้นมาปุ๊บเนี่ยเปิ้นก็จะฮู้ว่าโซนเนี้ยเป็นโซนสำหรับอ่าโรงแรม ของไอ้นี่เป็นโซนของฮ้องว่าโซนที่อนุรักษ์เพื่อที่อยู่อาศัยเนาะแล้วก็อ่าการท่องเที่ยว
ผังเมืองแม่สะเรียงได้รับการยอมรับว่าเป็นผังเมืองที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ทั้งนี้มีตี้มาตี้ไปนะครับ
การจัดอ่าจัดผังเมืองของแม่สะเรียง มันมีความพิเศษตรงตรงที่อ่าประชาชนรัฐไอส่วนภาครัฐ มันมา ร่วม ด้วยช่วยกันเนาะทำให้ เราได้ผังเมืองที่ดี นะเจ้า
ผังเมืองที่ดีก็คือผังเมืองที่สามารถตอบโจทย์ของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆได้ครับ คือทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเนี่ย มีความปลอดภัยมีความสุขแล้วก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องการทำมาหากินเนาะด้านศิลปะวัฒนธรรม
เออครับผังเมืองชุมชนแม่สะเรียงนะครับประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การจัดวางผังเมือง ชุมชนแม่สะเรียงเนี่ย ได้กำหนดพื้นที่ตามลักษณะทางกายภาพนะครับ และกำหนดพื้นที่ใหม่ที่จะเจริญเติบโต โดยมีถนนโครงการหรืออะไรก็ตามที่ใส่ไปสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับใส่ไปเพื่อจะให้กำหนดแนวทางการเจริญเติบโตเมืองให้เป็นไปตามนั้นนะครับโดยไม่ทิ้ง วัฒนธรรมดั้งเดิมแนวอนุรักษ์เก่าๆเนี่ยจะต้องเก็บไว้ ตามที่มันเป็นครับตามที่มันควรจะเป็นอยู่นะครับ
ในในส่วนของการวางและจัดทำผังเมืองรวมจะมีทั้งหมด สิบแปด ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ประชาชนมามีส่วนร่วม ในกระบวนการวางผังก็เริ่มตั้งแต่ ครั้งแรกในการที่เราจะวางผังในการกำหนดขอบเขต แล้วก็กำหนดรูปแบบของเมืองขึ้นมา โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่อนุรักษ์นะคะ ในโซนสีเหลืองทะแยงขาวอะค่ะ พื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นก็คือ เกิดขึ้นจาก ภาคประชาชนเอง แล้วก็หน่วยงานท้องถิ่น มามีส่วนร่วมในการกำหนดสีกำหนดโซนกำหนดพื้นที่อะค่ะ
ผังเมืองที่มาจากกระบวนการมีส่วนร่วม ย้ายให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็นำไปใช้ได้แต่ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ
ถ้าเมืองเติบเติบโตนักท่องเที่ยวนักขึ้น ก็มีมีโอกาสที่จะขยายในพื้นที่ของเราขยายเพิ่มเพราะว่าพื้นที่พื้นที่เรายังมียังมีพื้นที่ที่เราสามารถปลูกสร้างอย่างได้อยู่ ถ้าจะโตเราก็โตโตเมืองไปโตตามเมืองไปค่อยๆเป็น step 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 ไปครับการปรับตัวการการปรับตัวนี่ อาจจะปรับปรับนิดหน่อยแทบจะแทบจะไม่ได้ปรับเลยเพราะว่าการวางผังเมืองของเปิ้ลเนี่ยนักนักวางผังเมืองเนี่ยเปิ้ลดูจาก บริบทเมืองก่อน
บริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะคะ มีลักษณะเป็นสีเหลืองทะแยงขาว พื้นที่อนุรักษ์เพื่อการอยู่อาศัยนะคะ คือบริเวณพื้นที่ดังกล่าวค่ะ จะห้ามการจัดสรรที่ดินทุกชนิด
พอได้ฟังได้อู้กับหลายๆคน ก็หันอย่างที่เปิ้นเขาบอกนะครับว่าผังเมืองแม่สะเรียงเป็นผังเมืองที่บัดธรรมดาเลยนะครับ ผังเมืองที่ผ่านการยอมรับจากชุมชนบ่ได้มีประโยชน์แค่เพียงการรักษาคุณค่าวิถีเดิมเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยให้การพัฒนาเดินไปข้างหน้าอย่างราบรื่น เฮามาอู้กับคุณธนาพลรองปลัดเทศบาลตำบลแม่สะเรียงกันครับ
มันมีโครงการที่บรรจุในส่วนหนึ่งของผังเมืองรวมแม่สะเรียงก็คือโครงการตัดถนนกแปด เพื่อ ขยายเมืองนะครับซึ่ง อยู่ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลแม่สะเรียง กับอบตบ้านกาดเดี๋ยวจะไปดูการก่อสร้างถนนกแปดที่ เป็นโครงการที่ขยายเมืองออกไปเพื่อลดความแออัดของเมืองในตัวเมืองแม่สะเรียงนี้นะครับ
จุดนี้เป็นพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างถนนตามแผนการพัฒนาเมืองที่วางไว้ครับ ที่ผ่านมา
ในส่วนสีแดง
พื้นที่ตรงนี้เป็นทางตันบ่สามารถผ่านไปได้นะครับ
อันนี้เขาก็ เอียงไป
แต่ปัญหาเหล่านี้จะถูกคลี่คลายจากการตัดถนนเข้ามาตามโครงการจัดรูปที่ดิน
ลุงดูเรียบร้อยแล้วว่าที่ลุงเนี่ยมีโครงการที่จะตัดเข้าของลุงแล้วลุงก็ รู้สึกว่ามีความพอใจ ค
ในเรื่องจัดทำผังเมืองในตัวนี้ขึ้นมาก็ลุงก็บอกว่าจะเป็นผังเมืองที่ดีมากและก็ดีที่สุด ครับ แล้วก็จะเกิดผลดีต่อ หลายๆ กลุ่มหลายๆคนและของคนแม่สะเรียง
อันนี้อยู่บริเวณหน้างานนะครับ ซึ่งเราอยู่อยู่ภาคสนามนี้จะเห็นว่าพื้นที่นี้จะตัดไปสู่ที่นาของชาวบ้าน ดังนั้น ก็เลยอาศัยของการจัดรูปที่ดิน โดยการ เจรจาชาวบ้านนะฮะ อันนี้คือกระบวนการ คร่าวๆที่ทำให้โครงการที่ประสบความสำเร็จก็คือ ความร่วมมือของประชาชนนะครับ แล้วก็เรื่องของการเสียสละของประชาชนที่ถนนตัดผ่านที่ดินของเปิ้ล
การจัดรูปที่ดินใหม่ช่วยเพิ่มมูลค่า และก็ศักยภาพของที่ดินนะครับ
จะรูปที่ดิน กู้ก็ได้
ในมุมของชาวบ้าน
อันนี้ไอ้เท่าไหร่ไม่เขียนเลย
แม้ต้องเสียสละที่ดินเป็นบางส่วน แต่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากกว่าถูกเวนคืนครับ
ถ้าเวนคืนที่ดินทางราชการต้องการตัดถนนผ่านเส้นไหนเนี่ย ผ่านพื้นที่ใครเนี่ย ก็จะใช้วิธีเวนคืนจากชาวบ้าน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการที่เหมือนกับบังคับ บังคับชาวบ้านล้ำไป ก็เลย ออกมาคือมันแนว ซอฟต์ๆหน่อยคือวินวินทั้งสองฝ่ายก็คือ ใช้กฎหมายจัดรูปที่ดิน
ลุงคิดว่าที่จะได้ประโยชน์คือ น้ำถนนไฟ พวกรางน้ำอะไรอย่างเนี้ยที่คือมันก็จะ ดูแล้วมันก็จะ ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าที่ลุงเนี่ย มันก็เป็น เป็นมุมที่มันแบบแค่ว่าสวยขึ้นคืองามขึ้นหน่อย
จากแผนสู่การปฏิบัติของผังเมือง จนมาถึงพื้นที่ที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้ครับ ยังให้เข้าใจแล้วว่าเฮ็ดหยังผังเมืองที่นี่จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นผังเมืองที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
ผังเมืองรวมแม่สะเรียงคงบ่เกิดขึ้น ผังเมืองรวมแม่สะเรียงคง บ่มีความหมายถ้าขาดความร่วมมือของประชาชน
ผังเมืองที่ดีนะคะต้องมี ความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการพัฒนา ที่ ที่สอดคล้องกันนะคะภายใต้บริบทของสภาพแวดล้อมของเมืองอะค่ะทางด้านสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนนะคะ
ทีนี้ในเมื่อ ผังเมืองมีองค์ประกอบขึ้นมาเพื่อ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน ก็ย่อมทำให้ชุมชนอยู่ได้ในเมื่อชุมชนอยู่ได้วิถีชีวิตเป็นปกติร้านผมก็อยู่ได้ นะครับคือมีการเอื้อซึ่งกันและกันนี่คือจากการวางผังเมือง
การเดินทางมาเตื้อนี้ ผมได้สัมผัสทั้งความงามของเมืองแม่สะเรียง วิถีชีวิต และกับผู้คนที่ยังคงวัฒนธรรมแบบเดิม และเตรียมพร้อมรับมือการพัฒนาใหม่ ในฐานะคนเดินทาง ยินดีมากๆ ที่ได้รับรู้คุณค่าที่อยู่เบื้องหลังความงามทั้งหมดนี้ครับ
ไผ่ลำหนึ่งเนี่ยพอตัดออกมาปุ๊บมันจะต้องมีขี้เลื่อยเอาเศษขี้เลื่อยเนี่ยไปทำก้อนอิฐทำเป็นเม็ดเชื้อเพลิงก้อน ตัดแล้วต้องมีข้อที่ผาปังเอาไปแปรรูปมันเป็นเชื้อเพลิงพลังงานวิตามินทั้งหลายไปอยู่ที่บงใบ ผมก็เอามาทำเป็นชาไผ่ ทำเป็นน้ำน้ำดื่มน้ำกินน้ำเพื่อสุขภาพ ป้องก็เอาไปทำเป็นตะเกียบพอขัดกลมปุ๊บก็กลายเป็นเยื่อเยื่อไผ่เนี่ยผมก็มาทำไบโอแพ็คต่อ ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นตะเกียบ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นซังผมก็เอามาทำเป็นชาโค แล้วเราเราจะไผ่ทั้งลำไปทำเชิงโครงสร้างก็ได้ไปทำที่อยู่อาศัยก็ได้ สามหมื่นบาทเนี่ยคือเอามาทำเป็นต่อไร่ต่อปีเนี่ยคือขายหน่อ แต่ถ้าคุณเอาไปแปรรูป มูลค่าเพิ่มมัน ห้าหมื่น บาทต่อไร่ต่อปี คำตอบของคนเหนือคือไผ่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่กับในพื้นที่อยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้น่ะคนไทยเราไม่รู้ไผ่อายุร้อยปีนะปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวมันเป็นพืชที่ยั่งยืน